โอ้
ตกเย็นนี้แล้วก็
ตัวบักใหญ่เลย
กุ้ง
เฮาก็สิมา
ใหญ่คักวะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินกันน่ะ
เอา
กุ้งแช่น้ำปลา
เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาได้กุ้งครับผม
กุ้งแช่น้ำปลาหรือตำกุ้งสด
กุ้งแช่น้ำปลา
ได้กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ ก็สิมีแจ่วจุงมาอีกอันหนึง มื้อนี้
ฮะ
แจ่วจุงมากุลาพยายามนะครับส้มตำมันล่ะวะมันสิขาดบ่ได้ดอกส้มตำอีสานบ้านเฮาเนาะ
หันแล้วอ่ะ
อืมกุ้งแช่น้ำปลาใกล้สิแล้วแล้วครับผม เอาละครับ ไอ้ นี่ กุ้งแช่น้ำปลาใกล้สิแล้วแล้วเนาะป่านนี้ก็สิมีอาหารอิหยังเพิ่มขึ้นเนี่ย ฮะ
อาหารอีหยัง
สสาวเกาหลี
แจ่วจุงมา
เอาแก้วจุงมามันเป็นจังใด
อืม
บ่เคยเห็นติ
บ่เลว
อ่า
มี
เออมันเป็นแบบไหน
มีฮอดแก้วจุงมาบัดที่เนี่ย
แจ่วจุงมากุลาพายาม
อ่า อืม
เอาอีกแล้วมาดูดีกว่า
เออเออเดี๋ยวสิจัดให้
อืม
เตี้ย
เอาละครับผมเฮาสิเฮ็ดแจ่วจุงมากันนะครับเนาะ
แจ่วจุงมา
อุ้ยมันเนื้องามจังล่ะครับผม
เนื้อสุดยอดของเนื้อเลยมื้อนี้
สุดยอด
ตำมาพริกแหลก
เอาตอนนี้ใหญ่เลยบ่
แจ่วจุงมากับรุ่นนี้แล้ว
โอ้ย
นี่แล้วแจ่วจุงมา
ท่านผู้ชมเอ้ย เอาหั่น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  มีทั้งตับทั้งเนื้อแม่นบ่
จ้า
เอาละครับผม
แต่มื้อนี้
แต่บางๆเนาะ
ยายจุแล้วบัด คนมักตับ
อ่า เฮ็ดแจ่ว
อ่ะ
ๆมามามา
เอาละครับผม เอาเบื้องต้นแจ่วจุงมาครับผมโอ้โหเป็นปืนๆแล้วครับ
แจ่วจุงมา
อืมสุดยอดสุดยอด อุ้ยตับก็สุดยอดเลย
ยอด อืม แจ่วจุงมามันต้องรุ่นนี้
อือหือปืนๆเลยครับผม ไว้ตำมัน นั่น
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มราดเนาะ
จ้า
น้ำจิ้มราด
จิ้มราด
กุ้ง
เอาละครับกุ้งแช่น้ำปลาเนาะ โอ้สีสันจัดจ้านครับ
จี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้น
เออ มา
เอาละครับผมแก้วจุงมานะครับผมปืนๆใหญ่ๆครับผมสำหรับคนมักดิบครับผม
จ้า
อ่า
ใส่น้ำปลาจักหน่อยก่อนเพราะว่าอย่าฟ้าวใส่หลาย
อ่า
เพราะว่านี่เราใส่แล้ว
อืม พริกข้าวคั่วอีกเนาะครับ
โอ้
หนักๆข้าวคั่วเลย
เน้นๆให้มัน
เน้นๆเลย
โตเละโตเละเลย อันนี้ดี
ครับดีแท้ป่ะ
ดีที่เราผสมไว้แล้ว เพราะว่า
ดีแท้ครับผมรสชาติเข้มข้น
เลยบ่เน้นน้ำปลา อันนี้ก็เบียร์เราต้มไว้เรียบร้อยแล้ว
เที่ยนี่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์แล้วครับผมคือฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้ะ
อ่าแล้วครับผม อ่ะ
ผงนัวจักหน่อยกัน
คันบ่ใส่บ่แซ่บครับผม
บ่ใส่ก็บ่แซ่บสำหรับคนกินเนาะ
อ่า
เพิ่นว่าเอาแข็งๆจักหน่อยว่าซั่นว่าเลยบ่ใส่เลือดหลาย
อ่าแจ่วส่วนมากแจ่วจุมากก็แข็งๆน่ะเนาะ
อืม
อื้อหือสีสันครับ
ผู้ใดบ่ทันได้ บ่เคยกินก็มาลองเบิ่งเด้อแจ่วจุงมาเด้อ
แจ่วจุงมา
เดี๋ยวยายจุสิพา
กุลาพายามครับเอ้ยสุดยอดเลยอลังการเลย
กินลองเบิ่ง นี่ มีแต่รุ่นนี้
มีแต่รุ่นบักฝ่ามือ
มีแต่รุ่นนี้แจ่วจุงมา
ท่านผู้ชมเลย
นี่แหละยายจุเล่าว่าบ่เคยเห็นแจ่วจุงมานี่มีแต่ตอนรุ่นนี้ จ้ะ จมบ่อยากแจ่วจุงมาถึงว่าได้เฮ็ดให้กินจักเทื่อ
ส่วนเพิ่นนั้นได้ เศร้าอยู่เพิ่มอีกหนึ่งเมนูส้มตำขาดบ่ได้สำหรับคนอีสานบ้านเราเนาะ ขาดส้มตำบ่ได้แล้วครับผม
อ่ะมามาซิมแจ่ว
อันนั้นล่ะ
อ๋อ
จุงมาให้นะเร็ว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 
จานอันนั้นน่ะ
อ่า
อ่ะ ซิมแจ่วจุงมาเอามือเลย
โอ้ยเอาแกจุงมาคือเป็นจังซี่
นี่แหละเขาเอิ้นแจ่วจุงมา
ใหญ่ๆเนี่ยนะ
เออ
โอ้เงือดไหล
ปืนๆนี่ล่ะ
คือใจหล่อน
อื้อหือ
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วอ่าโอเค จมแต่ว่าบ่ได้กินอ๋อผักชีใส่กันมานี่เพิ่นว่าแซ่บแล้ว
อันนี้ใส่หยังใส่สีใส่นี่เตะ
อ่าสิใส่เจียวจุงมา อ่ะเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟ สังเกตตอน เจียวจุงมา เราจมแต่ว่าบ่ได้ท่านเกมแก้วกินมาจักเทียว่าซั่นว่า ก็เลยแจกให้เพิ่น
เอาละครับแกจุงมากกันแล้วเรียบร้อยครับผม
อันนี้ของอย่างของมักอ่ะ
กุ้งเด้อกุ้งราดน้ำพริกอืม
มักสองอย่าง
มาเด้อกินแก้วจุงมามื้อนี้
มันก็เอิ้นแก้วจุงหมา
เออ นี่ละแก้วจุงมา
เกี๊ยวจุงมามันตอนใหญ่ๆมา
ตอนเรียกร้องหลายมื้อแล้ว กินให้มันสมอยาก
แจ่วจุ่มมาบัดนี้ โอ้
สุดยอด
สุดยอดอลังการ
แล้วก็เทียมด้วย
นี่ติ เห็นมาอยากนี่เฮ็ดสะใจเลยเนาะ อืม
ไม่ต้องจุนะคะ
บ่
เอามั่งค่ะ นี่เนื้อพร้อม
อืม
เอาเครื่อง
โอ้ โถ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 
อันนี้ก็ราดน้ำจิ้มกับน้ำมันเลย
ไอ้น้องกินบอลเนี่ยกุ้งอันเนี้ย เนี่ยกุ้งสุก โอ้โห มันค่ะ
อืม เห็ดผักพี่นี่นะ โอ้ฮ้อนไหม
จิ้มฝีมือ
แม่น้องจิ้มจิ้ม
เป็นไง บุ้ย
อลังการอีหลีว่ะ
นะ เราจุงมา จะเรียกร้องอะไรให้นี่มัน
อืม
เอาเครื่องนี่เลย
เป็นจังไดบัดติ
อืม สุดยอดเลยปะ
เอาเครื่องนี่แหละ
ยอดสุดยอด จุงกับจุงแน่
เออ
เอานะ
แกจุงอ่ะ
เออ
กุ้งก็มัก
เอาอีกสองมั้ง
อืมเริ่มเริ่ม
ทานลงนะ
เริ่มทำกินเครื่องไทยแล้วอืมเริ่มขึ้นมา ลูกย่อยดัง เกี่ยวจุ่งมาดู
อืมสุดยอดสุดยอด
มุมเลย
หมุนเลยใช่ไหม
หวานช่วยๆนะ
รวมเลย
อะไรนะ หวานป่ะ
อืม
มันนี้บ่กินข้าวอีกแล้วมัน
<laughs> กินของเลยหน่อย
แซ่บเนาะ มันแซ่บเนาะ
ก็กินข้าวอีกแล้ว
กินข้าวอีกแล้วมันนี้ มันหลายเนาะ
อืม อืม ใบโหระพา
แล้วก็หลาย
มีสีจวม
เขาก็มาหอม
อ่ะ กันกันกันไปกัน
จะคำเนาะ โอ้เขามีเขาเกียงย่างดีเลยวะ
ฮะ
เนี่ย เขามีเขาเกียง
โอ้
จงมา
ฮะ
จุงมา
แก้วจุงมา
อืม
กุลาพะยาม เบรกบ่ได้แล้ว
ว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดสะใจ กุ้งแช่น้ำปลาก็สุดยอดแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อมื้อนี้
สี่ฟุตหรือห้าฟุต
อ้าว อยากหัว
ก่อน
สมัครละ
น้ำจิ้ม
เอาบด
หนึ่ง
เขากันคักเนาะพักนี่เนาะ
เออ โอ้สุดยอดแล้ว
เบรกไม่ได้ละ
พูดนะ
ต้องให้กินเบิ่งเด้อ สุดยอดเลย แกวจูงมา ใส่เครื่องแข็งแกน นัว
คนจ้ะ
อืมนัวเข้ากันดี คนละอย่างเลยกับตกเล็กร้อยเลือดจ้ะ
มา
แล้วครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คนละรสชาติ
อันนี้
ด้วยครับเด้อ
เลยจ้ะ
แซ่บคัก
ครับผม ครับ สวัสดีครับ